นี้ ได้บัวขนมแล้วก็นม ดูซิว่าจ๋อจะกินอะไรนะคุณโยมนะ อยู่หรือเปล่า ใครวะนี่วะ ทำอะไรอยู่ <laughs> มองขนม มองขนมกินอะไรก่อนเอ่ย ฮะทำอะไร มานั่งทำอะไรตัวเดียวเงาเงา ให้ขนมก่อนนะ ขนม ฟันก็ไม่ค่อยมีอ่ะแต่ขาลุก ฉีกละ ฉีกออก มองหกอ่ะ ฉีกดี <laughs> เสียงไม่หิวอิ่มมั้ยเหรอลูก โอ้ยมึงจะมาเยี่ยวอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห เยี่ยวเฉยเลย โอ้ดูท่อน้ำ <laughs> ท่อน้ำท่อน้อยหนึ่งเว้ย แต่กระบอกน้ำใหญ่ ถังเก็บน้ำสองใบ ใหญ่เกิน นี่วันนี้ได้กิน ฝักบัว ฝักบัวแซ่บๆคุณโยม อันนี้ได้กินฝักบัวแซ่บๆ จ๋อ ไม่กินหนมเว้ยวันนี้ ไม่กินหนมก็กินฝักบัวเนาะ ของโปรดนะ จากคุณโยมจำเนียนหินแก้วนะถวายมา ก็เก็บ ไว้ให้ พ่อจ๋อของเราได้กินแซ่บๆคุณโยม ยังไง อร่อยป่ะ จ๋อ แซ่บคุณโยมแซ่บๆนี่เอ้ยเอ้ย ไม่มีฟันกัดเว้ย <laughs> กินเป็นด้วยนะโยมนะกินเป็นด้วยนะกินแกะข้างนอกแล้วก็กินข้างในเอา ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนจ๋อ <laughs> เอา คลิป น่ารักน่ารักมาฝากจ๋อ อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ อร่อยไหม อันนี้นม นมไหม กินนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวกินนมทีหลัง กินบัวก่อน กินบัวอิ่มแล้วค่อยกินนมทีหลังเนาะ โอเคป่ะ ลองดูหมา หมามันเห่า หมาบ้านโยม <laughs> เอิดเอิด เอาไม่มาหรอกลูก เขาเห่าตรงนั้นน่ะ ว่าหมาเหรอ ฮะ นั่งกินสบายสบาย สวัสดียามสายๆ กินแซ่บๆ คนเดียว แต่ว่าไม่ยอมกินนั่นนะ ไม่ยอมกิน เดี๋ยวเอานม นมเราจะตั้งไว้ให้เขาคนเดียว ตั้งไว้ให้เขาตรงนี้นะ ไอ้ ไม่ต้องทำหน้าทำตาหรอก โอ้ พอนมไม่ได้อยู่กับมือแล้ว แหม ทำหน้าทำตาใส่เชียว ดื้อเอ้ย นะ ก็มาเล่นกับกุมารนะโยม จ๋อนั่งเล่นกับกุมารเป็นประจำนะที่นี่ <laughs> มองคนมาขายของ ปัดมีเปล่า กินแซ่บๆ แซ่บๆ นะ ตอนนี้ก็กินของโปรดอร่อยอร่อยนะ บัวหวานเจี๊ยบโยม อะไรนะจ๋อ นะ ก็มานั่งที่ศาลจนเขาเรียกว่าหลวงพ่อจ๋อคุณโยม นะ นั่งศาลจนเขาเรียกว่าหลวงพ่อจ๋อแล้วเนี่ย <laughs> แซ่บๆ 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 ชิวๆ <laughs> ยังไงลูก อร่อยไหม โอ้โห ฝักเดียวกินได้นานเว้ย เออ หมดยัง ยังเหลือ ยังเหลืออยู่หน่อย อ่ะ ค่อยๆ แกะลูก ค่อยๆ แกะ นี่ แซ่บๆ วันนี้ได้กินฝักบัวนะคุณโยมนะ นะ ฝักบัวแซ่บๆ จ๋อ กัดเอาลูก กัดเอา ฉีกไหวเปล่า รู้จักปอกเลยนะโยมนะ <laughs> เอ้ย ไอ้ลิงอ้วนเอ้ย แซ่บๆ